วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์จากทาง Honda คือรุ่นของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP ครับ ว่าตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเก่าบ้างสำหรับใครที่ผ่านทางเข้ามาและอยากจะฟังให้แบบจบง่ายๆ และแบบรู้ง่ายๆเลยนะครับว่าตัวนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ ในรุ่นของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP นะครับ จะมี Assist Slipper Clutch เข้ามาร่วมด้วยครับ มี Quick Shifter ครับ แรงม้าเพิ่มมากขึ้น แรงบิดเพิ่มมากขึ้น กำลังอัดที่เปลี่ยนไป สีที่เปลี่ยน ราคาที่ลดลง และได้มีการยกเลิกการขายของตัวเก่าไปแล้วครับสำหรับใครที่ผ่านทางมานี่คือข้อมูลเบื้องต้น การเปลี่ยนแปลงของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Moto Ride Fun กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์จากทาง Honda ครับ ในรุ่นของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ใครหลายๆคนรอคอยและแบบเราอยากจะไขว่คว้าเหลือเกินแต่ราคามันช่างโอ้โหมันสูงเกินเอื้อมจริงๆ มันราคานี่ก็เฉียด สองห้า ไปแล้ว แต่จะให้ว่าไงได้ครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นของ Sport Replica ครับ คือ Double R เนี่ยคือ Racing Replica นั่นเอง รุ่นนี้นะครับจะเป็นรถจักรยานยนต์ที่ถูกนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียว แต่ทำไมผมได้เกริ่นถึงเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อในช่วงคลิปว่า
เอ้ย ราคามันถูกลงใช่ไหม
ผมก็กำลังจะบอกว่า เอ้ย เขาอาจจะเอารถที่ผลิตจากอินโดนีเซียเข้ามาแทนครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าในตอนที่เปิดตัวมอเตอร์โชว์นะครับ ข้างตัวของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR ได้มีการเขียน Make in Indonesia อาจจะเป็นการย้ายฐานการผลิตเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR นั้นลดลงนั่นเอง ซึ่งถ้าหากพูดถึงรุ่นของตัวก่อนนะครับ คือตัวใน CBR สองร้อยห้าสิบ RR ที่ไม่ใช่ตัว SP อ่ะ เขาจะมีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ในกรณีตรงนั้นคือรถจักรยานยนต์ที่ผลิตโดย Make in Japan ขออภัยด้วยนะครับ หากมีเสียงนก สำหรับในรุ่นของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการนำเข้าจากอินโดนีเซียนั่นเองครับ ซึ่งมันจะปรับราคาให้ลดลงจาก สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็น สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาต่างกันถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว ซึ่งในรุ่นของตระกูล ซี บี อาร์ ซีรีส์นี้นะครับ ผมก็ตอบได้เลยว่าผมเป็นสาวก Honda มานานแล้วไงว่า เอ้ย มันเป็นรถที่ดีไหมอะไรดีไหม ผมก็หลงรักแม้แต่ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ และตัว สามร้อย โอ ดี ตัวอะไรดี แต่ให้พูดตรงๆครับ ผมยังไม่เคย test ตัว CBR สองร้อยห้าสิบ RR เลยครับ ตัวก่อนนะ และตัว SP ผมก็ยังไม่ได้ลองครับ แต่ผมดูจากรูปทรงและการรีวิวและการแบบว่าเออได้คอมได้อะไรแล้ว ผมคิดว่าน่าเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์การขับขี่ได้อย่างแน่นอน คือแบบขี่ง่ายขี่คล่องอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาอธิบายท้ายๆคลิปแล้วกัน อ่ะ เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องสเปคของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สำหรับในกรณีเครื่องยนต์ของรุ่น CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ จะมีเครื่องยนต์ ซี ซี อยู่ที่ ส องร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ซีซี เป็น Double Overhead Camshaft สี่ จังหวะ แปด วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เป็นเกียร์แบบ หก สปีด ในส่วนของเรื่องกำลังอัดที่เปลี่ยนไปนะครับ กำลังอัดเปลี่ยนแปลงจาก สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง เป็น สิบสองจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง ซึ่งกำลังอัดก็เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยครับ ในส่วนของทางด้านแรงบิดและแรงม้าครับ ผมได้กล่าวไปว่า เอ้ย มันเพิ่มขึ้นนะ มันเพิ่มขึ้นนะ แต่ราคาลดน้อยลง โอ้โห แบบมันเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนแน่นอนครับ อ่ะ เรามาคุยเกี่ยวกับแรงม้ากัน แรงม้านะครับ จะมีแรงม้าอยู่ที่ สามสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที แต่ในตัวใหม่นะครับ หรือตัว เอส พี เนี่ย จะมีแรงม้าถึง สี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที พูดง่ายๆคือต่างกันถึง สาม ตัวเลยทีเดียว และนอกจากนั้นครับ ในกรณีรอบเครื่องเนี่ยยังใช้รอบเครื่องสูงกว่า ห้าร้อย แต่ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมา สาม ตัว บอกเลยว่าตอบโจทย์แบบขวัญใจเลสซิ่งแน่นอน และถ้าหากเราพูดถึงเรื่องแรงบิดกันบ้าง ในส่วนของแรงบิดนะครับ ในรุ่นของ CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เนี่ย หรือไม่ใช่ตัว เอส พี เนี่ย จะมีแรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ในเมื่อเป็นตัว เอส พี และแรงบิดจึงเพิ่มมากขึ้นเป็น ยี่สิบห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ต่างกันถึง สอง ตัวเลยทีเดียวครับ บอกได้เลยว่าแรงบิดและแรงม้าเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้เอ้ย มัน มันทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกมากขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้เราก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์กันไปแล้ว ต่อไปเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องออปชันเล็กๆ ออปชันตัวส่วนเสริมของรุ่นนี้กันบ้าง เรามาพูดถึงเรื่องไฟหน้าและไฟท้ายครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์จากตระกูล ซี บี อาร์ เลยคือมันเป็นแบบไฟแบบสองตานั่นเอง แต่มันจะมีไฟ Daytime Running Light อยู่ตรงด้านบนด้วยครับ และในรุ่นตรงนี้นะ ผมแบบรู้สึกภูมิใจมากกับคำว่า Low Beam และ High Beam คือมันเป็นแบบว่ามันกรณีเป็นแบบไฟสำหรับไฟไฟธรรมดาและไฟสูงนั่นเองอะพูดง่ายคือไฟสูงไฟต่ำ แต่การปรับเสียงของเขาทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันยอดเยี่ยมจริง Low Beam และ High Beam นึกถึงอุลตร้าแมนปล่อยแสงเลยครับ ในกรณีให้พูดถึงเรื่องเรือนไมล์กันบ้างนะครับ เรือนไมล์จะเป็นแบบ แอล ซี ดี ครับ ซึ่งจะบ่งบอกถึงความเร็วรอบเครื่อง ไฟเตือนเมื่อเปลี่ยนเกียร์หรือ shift light นั่นเอง ไฟบอกเกียร์ โหมดการขับขี่ Lap Time Quick Shifter คือในรุ่นตรงนี้นะจะมีในส่วนของ Quick Shifter เข้ามาร่วมด้วย ก็คือ Quick Shifter สามารถเปิดปิดได้ด้วย บอกเลยว่าแบบโอ้โหมาในรุ่นนี้คือมาเต็มจริง แล้วก็ในส่วนของ Odometer ครับ คือแบบว่าส่วนของความเขาเรียกว่าระยะรวม ระยะทริป A ระยะทริป B แล้วก็มี Time Lapse ที่เราสามารถจับเวลาของผู้ขับขี่ในแต่ละรอบการแข่งขันได้ เพราะว่าในรุ่นของสปอร์ตของ Replica เนี่ยเขาจะเน้นในรูปแบบแบบ เอ้ย เอามาขี่ในลงสนามได้อย่างแน่นอน และในกรณีที่ว่าของ CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ SP นะครับ ก็จะมีการปรับโหมด สาม โหมดด้วยกันครับ คือมันก็จะมี Comfort มี Sport แล้วก็ Sport Plus ครับ เป็นโหมดที่ไม่ได้ถูกปรับแต่งเพิ่มเติมจากเดิมครับ และในส่วนถึงเอกลักษณ์ของท่อไอเสียนะครับ สำหรับในรุ่นนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียแบบคู่นั่นเองครับ ซึ่งมันจะสามารถรีดกำลังแล้วก็ สามารถทำให้มีความเร็วในช่วง High Speed และ Low Speed ครับ เป็นแบบเออเขาอาจจะมีสูตรอะไรอยู่เกี่ยวกับตัวท่อเนาะ เขาก็มีในส่วนของ Air Duct ด้วยนะครับ ในส่วนของช่อง Air Duct เนี่ยคือมันจะมีผลในการแบบว่าระบายอากาศ ระบายความร้อนได้มีประสิทธิภาพ เออสำหรับผมที่สะกดผิดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็คันเร่งไฟฟ้ายังเป็นเหมือนเดิมครับ Throttle by Wire ครับ อะไรนะ
Throttle by wire. Throttle by wire.
ซึ่งมันเป็นการประมวลผลแบบคือเปิดคันเร่งแล้วกระแสไฟก็จะเข้าไปสู่ อี ซี ยู อี ซี ยู เนี่ยมันจะแปลงสัญญาณเนี่ยไปเข้าสู่แบบว่าไปสู่ลิงก์การเปิดคันเร่งทำให้การบิดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพฮะเนี่ยแหละคือคันเร่งไฟฟ้า และมีในส่วนของ Assist Slipper Clutch ครับ รุ่นนี้นี่คือแบบโอ้โหมาเต็มจริง ในโลกของ Assist Slipper Clutch นะครับ คือระบบกันกระชากของล้อหลัง ช่วยลดอาการท้ายสะบัด เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ให้เป็นแบบว่าเออมีความนุ่มนวลมากขึ้นควบคุมรถได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าในกรณีของ Honda เนี่ย Honda คิดว่าเอ้ยการขับขี่แบบของ Honda เนี่ยมันต้องขี่นุ่มนวลขี่สนุกเนี่ยแหละสิ Honda ครับ และยังมีในส่วนของเพิ่มความสนุกด้วยครับ คือ Quick Shifter ผมก็ได้เกริ่นไปแล้วนะว่าในรุ่นของตัวนี้นะครับคือเราแบบเราซื้อรถมาเราได้เลย เราไม่เหมือนกับตัวเก่าครับ ตัวเก่าเนี่ยคือเขาจะต้องซื้อเพิ่ม แต่ในตัวนี้เราสามารถซื้อมาแล้วก็ใช้ได้เลยครับ เรามาพูดในส่วนของเฟรมกันบ้าง ในเฟรมของรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบเฟรมถักนั่นเองครับ ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักสมดุลและ balance ที่ดี swing arm ถูกหล่อขึ้นโดย จี ดี ซี ครับ คือหมายถึงว่ามันจะมีความคงทนและแข็งแรงนั่นเอง ในส่วนของโช้คหน้านะครับ โช้คหน้าจะเป็นโช้คหัวกลับ สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรของโชว่าแฮนด์สามแฮนด์จับใต้แผงคอ โช้คอัพหลังจะเป็นแบบโช้คอัพเดี่ยว Pro Link ปรับได้ถึง ห้า ระดับ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกหน้า สามร้อยสิบมิลลิเมตร สอง pot และเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส หน้าหลังครับ ซึ่งดิสหลังเนี่ยจะมีขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตร หนึ่ง pot ทั้งระบบเบรกหน้าและระบบเบรกหลังเนี่ยจะใช้เบรกเป็นของนิสซินครับ ล้อของในรุ่นของ CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP นะครับ จะเป็นล้อแม็กอลูมิเนียม เจ็ด ก้าน ซึ่งหล่อด้วย จี ดี ซี ครับ ก็ตัวเดิมนั่นแหละฮะ ซึ่งจะมีน้ำหนักที่เบาและมีความคงทนแข็งแรง ขนาดยางล้อหน้าจะมีขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด และยางหลังจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ยางหน้าและยางหลังเป็นยางแบบ tubeless ครับ หรือว่าไม่มียางในนั่นเอง ถังน้ำมันจะมีความจุอยู่ทรงเดิมครับ คือ สิบสี่จุดห้า ลิตร เหมาะสำหรับการขับขี่ คือเป็นแบบว่า เอ้ย เวลาเราขี่อะไรเงี้ย การถ่ายเทน้ำหนักของตัวถังเนี่ยมันแบบมันหนีบได้ ท่าสปอร์ตอะไรประมาณนี้ผมคิดว่า สองร้อยห้าสิบ RR เนี่ยตอบโจทย์ และในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ในเบาะนั่งของรุ่นนี้นะครับ จะมีความสูงอยู่ เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร หรือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรครับ จากพื้นถึงเครื่องยนต์ก็จะมีความสูงอยู่ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถ้าหากพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม ก็บวกลบกันไป และในส่วนของสีของเจนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง สีด้วยกันคือสีดำและสีแดงครับ ก็จะเป็นสีเป็นแบบเบสิกพื้นฐานอาจจะเปลี่ยนลวดลายนิดหน่อยตาม ตามเอกลักษณ์ของทางแบบเออตามเปลี่ยนเขาเรียกว่า new color นั่นเอง โอเค ถ้าหากเรามาพูดถึงในรุ่นนี้นะฮะ และคู่แข่งของรุ่นนี้ก็จะมีเป็น Ninja สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ก็ในรุ่นนั้นก็เป็นสี่สูบที่เสียงหวานหรือเป็นแบบเออเป็นการตอบโจทย์การใช้งานอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้คือแรงม้าก็ปรับมาให้สูงแล้วเออมันเริ่มพอแบบเห็นใกล้เคียงแล้ว คือใน Ninja อย่างเงี้ยก็ยังมี ห้าสิบเอ็ด แรงม้าเนาะ แต่พอในรุ่นของ ซี บี อาร์ จาก สามสิบแปด มาเป็น สี่สิบเอ็ด เนี่ยแรงม้ามันก็ยังแบบ มันพอเออเออพอพอหน้าแบบน่าไปจับบ้าง และราคามันก็ลดน้อยลงไม่พอเนาะแรงบิดก็สูงกว่าตัว Ninja ครับในรอบนี้ บอกได้เลยว่าเอ้ยถ้าใครแบบชอบรสนิยมแบบขี่ได้ขี่สนุก ขี่เพลินบนท้องถนน ปรับโหมดได้ออปชั่นเต็มอย่างเงี้ย ผมคิดว่า CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP เนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับ CBR สองร้อยห้าสิบ RR SP ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ก็ฝากคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่อง Moto Ride Fun ครับ แค่บิดชีวิตก็สนุก สวัสดีครับ